ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับในรายการ GravitySoulReaper นะผมก็ วันนี้ก็จะมาสรุปกาชาต้นเดือนพฤศจิกายนปี 2566 นะฮะ ทุกคนอาจจะทราบกันแล้วเนาะว่ามันเป็นตู้อะไรเนาะแต่ว่า ก็นั่นแหละก็จะมาบอกให้ฟังว่ามีตัวอะไรบ้างเนาะเพราะว่าผมก็ขออภัยในความล่าช้าในการลงคลิปด้วยนะฮะวันนี้ผมติดงานนะ โอเคไม่เป็นไรอัดเวลานี้ละกันเดี๋ยวก็ลงเลยเนาะเดี๋ยว ก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะอาจจะคลิปอาจจะไม่ได้มาแบบเวลาเดิมๆเนาะถ้ามันติดงานเนาะแต่ถ้าไม่ติดงานก็ลงเวลาเดิมปกตินะครับเนาะ ก็ตู้กาชานี้ก็จะมาวันที่31เวลาบ่าย 2เนาะเป็นตู้ Japanese Parasol นะครับผมติดต่อกันแล้วนะประมาณ3 2หรือ3นี่แหละที่เป็นฮาโลวีนเนาะ3ตู้แล้วนะผมมี ฮาโลวีน Burn the Witch ฮาโลวีนธรรมดาแล้วก็เป็นล่มเนาะเทศกาล ล่มญี่ปุ่นนะครับ จะ Japanese Parasol Autumn Dew เนาะ ก็มี3ตัวละครนะผมเป็นอิคาคุงินแล้วก็คุจิกิลูเคียนะฮะโอ้โห art สวยๆทั้งนั้นเลยนะ ในรอบนี้มีเหมือนจะมีตู้แยกนะครับ ก็ใครอยากจะเปิดตู้แยกก็เชิญตามสบายนะแต่ว่าผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมมีทุกตัวแล้วนะยกเว้นแค่ตู้ลูเคียที่ไม่มี คุโรสุจิมายุรินะแต่ไม่เป็นไรมันเป็นตัวนะเนาะ เรามาดู rate กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงเนาะ ผมขอขยับไปดู rate ก่อนนะ rate มันเป็น 4.5 1.5 แล้วก็มีการันตีเหมือนเดิมผม step 25 นะ แล้วก็มีการันตีเปลี่ยนเป็น step 5 step เดียวเนาะ ไปเรามาว่ากันที่อาบิกันดีกว่าเนาะรอบนี้ตัวค่อนข้างน่าสนใจนะผมแต่ว่า skill ค่อนข้างจะนั่นแหละนะ เรามาเริ่มกันที่งินเนาะอิจิมารุงินเป็นสาย skill ระยะไกลนะครับผม ทุก skill มีติดสถานะ อ่อนแรงนะผมยกเว้น skill 2ที่จะเป็น barrier pure ๆไม่มีติดสถานะนะครับ มีความแรง skill อยู่ที่860นะครับแล้วก็ ผู้สังหารเป็นยมทูตเนาะ ลิงก์เป็นลด cooldown 12 skill ติดตัวนะครับก็จะมี เก้าพริบตาบวก2นะมีทะลุหลบทุกเผ่า แล้วก็มีเมื่อเลือดเต็มลด cooldown ลงอีก 6% นะ ส่วนอาบิก็จะมี skill กว้างขึ้น 20% hit skill บวก2ค่อนข้างดีนะ มีเพิ่มโอกาสการติดสถานะอีก 5 วินะผม damage ใส่ศัตรูที่ติดสถานะอ่อนแรงแรงขึ้น 40% มี Sharpshooter มีตีตัวมุดดิน 100% นะครับผม มี barrier บวก2กันสถานะทุกสถานะ 100% เลือดเต็ม skill และตีปกติแรงขึ้น 20% กันสถานะสีแดง เพิ่มโอกาสการกันสถานะของสีแดงเนาะครับผมเนาะ แล้วก็จะมีอันสุดท้ายเมื่อเลือดเต็มเท่านั้น skill แรงขึ้นอีก 40% ผมจะบอกว่าอย่างนี้ เท่าที่อ่านอาบิมาคือมันดีมากนะ แต่ว่าไปเล่นจริงๆแล้วมันเฉยๆอะ skill มันไปข้างหน้าหมดเลยเนาะในรอบนี้คือ skill pattern มันจะเป็นเดียวกันหมดเลยคือไปข้างหน้า แล้วก็มี skill 3เป็นทั้งจอเหมือนกันทุกตัวนะ อิจิมารุงินนี่น่าจะเน้นเป็นสายสีฟ้า พวกดันคัมภีร์ที่มันเป็นมอนหลบเนาะเพราะว่ามันทะลุหลบทุกเผ่านะ ส่วนความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงน่าจะแรงมากนะครับผม ขาดแค่เพิ่มความแรง skill นะ แต่ว่ามีเพิ่มความแรง skill pure ๆจากเลือดเต็ม 40% ก็คือต้องเล่นมือเท่านั้นนะครับ จากการที่ดูมาเนาะ ก็มันไม่ใช่ตัวที่แย่ แล้วก็ไม่ใช่ตัวที่ดีอะไรขนาดนั้นนะ ก็เก่งในระดับ tier A ค่อนไปทาง tier S นะครับผมก็ใช้ได้นะ ส่วนตัวถัดไป คุจิกิลูเคียนะ เป็นสาย skill อีกแล้ว ระยะไกลด้วย มีทุก skill ติดสถานะแช่แข็ง แล้วก็ skill 2ที่เป็น heal เนาะไม่มีติดสถานะอะไรเลยนะครับ ส่วน skill มีคอน skill อยู่ที่ 856 หน่วย ผู้สังหารอารันคา แล้วก็ลด cooldown ลง 12% จาก link skill นะ ส่วน skill ติดตัวมี9พริบตาบวกอีก 1 มีเพิ่มโอกาสการ heal เลือดเพิ่มขึ้น แล้วก็กันสถานะแช่แข็ง 100%ส่วนอาบิก็จะมี skill กว้างขึ้น 20 hit skill บวก 2 เพิ่มโอกาสการติดสถานะอีก 5 วิ แล้วก็ damage ใส่ศัตรูที่ติดสถานะแช่แข็ง 40 มีเพิ่ม heal เพิ่มความแรงในการ heal เลือดเพิ่มขึ้น มี Sharpshooter มีเลือดเต็ม skill และตีปกติแรงขึ้น 20%เมื่อติดสถานะ skill แรงขึ้นอีก 80% นะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสการกันสถานะเมื่อเจอกับสีเขียวเพิ่มขึ้นนะครับผม มี Rampage ที่ ฆ่ามอนแล้วก็จะได้ความแรง skill เพิ่มขึ้นเนาะ แล้วก็มี buff ทีมสีแดง ดี สีแดงลด cooldown ลงอีก 20% นะโอ้ ก็อรรถประโยชน์ดีนะสำหรับลูเคียนะ ผมว่าเล่นมือก็ค่อนข้างโอเค แล้วก็ เป็น buff ให้ก็ค่อนข้างดีนะ แต่ว่า skill ก็ยังอย่างที่บอกแหละผมบอกเลยว่ามันไปข้างหน้าหมดเลยนะ มันไม่ได้แบบไปแบบข้างๆ เยอะอะไรขนาดนั้น แต่ว่า ก็ค่อนข้างใช้ได้ผมของแต่ของลูเคียมันจะเป็น ไปข้างหน้าเฉยๆ แต่ว่าของไองินเนี่ยมันผลักนะครับผมเนาะต่างกันแค่นี้นะ ส่วน skill 2ก็เป็น heal ไปข้างหน้าเฉยๆ skill 3ก็ทั้งจอนะ จาก RB เนี่ยคือไปได้ทุกที่นะ เหมือนป้าเลย แต่ว่าไม่มีบ่อวางบ่อเหมือนป้าเฉยๆนะ ส่วนอันอื่นนี่คือดีนะ ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ในการตีดันอารันคาของดันกิวอารันคาที่ดีขึ้นนะ อาจจะเป็นแบบตัว buff ตัว support ในการ skill ของดันกิวนะครับผมใช้ได้นะ เพราะมีเพิ่มความแรงในการติดสถานะแช่แข็งนะ เมื่อตัวติดแข็งอ่ะทำ damage แรงขึ้นอีก 40 เปอร์เนาะ ก็ใช้ได้นะครับผม ก็ผมว่าให้ S ก็ไม่ประหลาดใจเท่าไหร่นะผมว่าน่าจะได้แค่ S นะ ผมว่าไม่ถึงขั้น SS นะ มันไม่ได้ tier สูงขนาดนั้นนะผมว่า แต่ว่าเป็นตัว buff ทีมที่ดีอีกตัวหนึ่งแล้วก็เล่นมือกับหลายสถานการณ์ได้ค่อนข้างใช้ได้นะผม แล้วก็ที่ดีอีกอย่างหนึ่งคือ art สวยนะ แล้วก็ gameplay ค่อนข้างดี ulti สวยนะครับผมเนาะประมาณนี้สำหรับลูเคียใช้ได้ใช้ได้ ตัวต่อไปเลย โอ้โหพี่ คือพี่ให้ผมมาแค่นี้เองเหรอ มากันที่เจ้าอิคาคุนะผมที่ไม่ได้มากี่ปีแล้วนะ หลายปีแล้วนะผมว่า หรือว่าไม่หลายปีดิถึงปะ ผมจำไม่ได้ว่าล่าสุดมันมาเมื่อไหร่อ่ะ แต่ว่านั่นแหละก็เป็น น่าจะเป็นร่างแรกละมั้งที่เป็น พวกของเทศกาลนะ แต่รอบนี้ค่อนข้างดีนะอิคาคุน่าจะได้อยู่ meta ยาวๆนะ สำหรับอิคาคุเป็นสาย skill นะผมระยะประชิดนะไม่มีสถานะอะไรเลยนะผม ผู้สังหารเป็นเผ่ามนุษย์เนาะแล้วก็มี link skill เป็นทำ damage ใส่ตัว อ๋อทำ damage ใส่ตัวที่ไม่ติดสถานะแรงขึ้น 30% นะโอเค ก็ถ้ามันเอาไปใส่ให้อิจิโกะนี่น่าจะดีมากเลยอิจิโกะม่วงนะแต่ว่ามันอยู่คนละสีกัน ส่วน skill ติดตัวมี9พริบตาบวก1 9พริบตาไกลขึ้นแล้วก็หลบ เผ่ามนุษย์ 50% เนาะหลบ damage เผ่ามนุษย์ 50% ส่วน RB ก็คือ skill กว้างขึ้น 20 skill แรงขึ้นอีก 60 hit skill บวก 2แล้วก็ ultimate skill แรงขึ้น 60% มี guard break แล้วก็ตีตัวมุดดินบวกกับทะลุเกาะเหล็กกล้าที่เป็นในดันของ น้ำหอมใหญ่นะครับผมใช้ได้เลยเนาะ แล้วก็มีลด cooldown 12% แล้วก็จะมี drop 3 อย่างนะผมหยดน้ำน้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่หมดเลยนะผม ก็ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากความก็คือตัวฟาร์มดีๆนี่แหละเป็นตัวฟาร์ม top tier ของสีส้ม ฟาร์มในดันน้ำหอมใหญ่นะก็ได้เป็นตัวแบกดันน้ำหอมใหญ่สีส้มนั่นแหละแต่ว่า skill ไม่ค่อยเก่งนะ skill เป็นข้างหน้าหมดเลยเหมือนกัน ก็นั่นแหละ มารอบนี้คือ skill อย่างเดียวเลยอาบิคือโคตรดี แต่ว่าถ้ามัน gameplay มันดีกว่านี้ตัวพวกนี้คือยังไงก็3 2S กันหมดอะผมพูดจริงๆนะ อันนี้ผมก็ยังกะให้ A ให้ S แค่เนี้ยผมว่าไม่น่าเกินอะแต่ว่า มันมีฮิต คือบางตัว gameplay มันโคตรดี แต่ว่ามันไม่ได้อาบิที่ดีขนาดนี้แต่อันนี้อาบิคือดีดีแบบชิบหายเลย แต่ว่า gameplay แม่งเฉยๆมากเลย แต่ว่าไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้คือเล่นได้นะผม ส่วนการเปิดหลังตู้ก็มีประมาณนี้เนาะตัวที่น่าสนใจก็จะมียูมิจิกะที่เป็น drop น้ำหอมสีแดง เอ้ยน้ำหอมสีเขียว แล้วก็มีซุนซุนเมดที่เป็น drop น้ำหอมเล็ก เป็นลิงก์ drop น้ำหอมเล็กเนาะแล้วก็ ฮาริเบลที่เป็น drop คิตตันกับตัง อันนี้ใช้ได้นะผมสีม่วงเนาะส่วนอูคิราตีกิว ส่วนอีก2ตัวหลัง ได้ใช้อยู่บ้างนะผม ก็คือไอ้กิมจอเป็นดอกน้ำหอมใหญ่เนาะ แล้วก็ลูเคียเป็นตัว buff skill เฉยๆ ก็คือ หลังตู้ไม่ได้แย่มาก แต่ก็ไม่ได้ดีนะครับผม ส่วนถามว่าตู้นี้น่าเปิดไหม ค่อนข้างที่จะ น่าสนใจนะครับผม ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็แค่ 2-3 step ก็พอนะครับผม สูงสุดก็สัก 5 ให้มันการันตีนะครับผม ถ้าได้อิคาคุ กับลูเคียคือคุ้มนะครับผม เพราะว่า 2 ตัวนี้ใช้ได้นะผม แต่อินนี่เฉยๆนะ แต่ใครอวยก็ไม่ว่ากันเนาะ สามารถเปิดได้เลยเต็มที่นะครับผม ส่วนถ้าใครไม่กลัวพันปีก็เปิดเลย ส่วนใครกลัวก็ดองไว้เถอะครับ ผมว่ามันก็ไม่ได้เท่าไหร่พูดจริงๆ เพื่ออาจพวกคุณอาจจะติดใจแบบพวกตู้รองก็ได้ตู้แบบตู้แยกนะ ตู้แยกก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่าผม ในความคิดของผมคือผมมีตัวหลังตู้อะไรก็คือไม่ค่อยน่าเปิดสักเท่าไหร่นะ ใครที่มีตัวหลังตู้เนี่ยไม่ค่อยน่าเปิดเนาะ ก็เปิดตู้รวมสู้อาจจะได้ตัวแบบตัวใหม่ด้วยซะดีกว่านะครับเนาะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็จะมีแพ็คเนาะ แพ็คฮาโลวีน อันนี้เพิ่งได้ดาวแดงไปเมื่อต้นเดือน วันที่ 13 เนาะ 13 ตุลา แล้วก็ดาวแดงชุดใหม่นะครับผม ใครที่มี 3 ตัวนี้ก็ได้ไปเลย 225 เพชรกับตัวลิงก์ดีๆ หรือเปล่า ผมดูให้ก็ได้ ไอ้นี่ ใครเอ็นเหรอ ใครเอ็น ไม่ค่อยดี เฉยๆนะ แต่เอาไว้ใช้กับดันกิวได้นะครับผม เป็นลิงก์ดันกิว เลนจิ เล่นด่านอันนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ลิงก์นะ เพราะบางตัวที่เป็น top tier มีรีเลือดระหว่างผ่านด่านอยู่แล้ว ก็เฉยๆนะครับผม ส่วนยูมิจิกะเหรอ ยูมิจิกะค่อนข้างดีนะครับผม แต่ว่ามันเป็นลิงก์ตายเกิดกับเลือด low เนาะ ก็หาใช้ยากอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ได้แย่อะไรมากเท่านะ แต่ว่าไม่ได้ดีเหมือนกัน รอบนี้เฉยๆมากเลยอะผมว่า ตอนนี้ยังไม่มาเลยนะ ผมว่าถ้าใครจะเปิดอะผมเชียร์ให้ไปเปิดตู้นี้เลยนะ ถึงวันที่3พฤศจิกาเนาะ ผมว่าเปิดเถอะ ผมว่าตู้นี้ยังไงก็คุ้มกว่าแล้วนะ แค่5ตัวบนนี่คือคุ้มแล้วอะ แถมตัวหลัง4ตัวนี่ก็โอเคนะ อันนี้มีหลุด rate เหมือนกัน แต่ว่าผมว่ามันคุ้มกว่าเนาะ อิจิโกะก็ top tier สีม่วง อิชิดะก็ top tier สีเขียว drop น้ำหอมด้วย แชทก็ PVP ส่วนลูเคียก็เก่ง อิจิโกะก็ดี ยังใช้ได้อยู่นะ เพราะว่าใครอยากจะเปิดหาตัวสะสมดีๆ ก็ ตู้นี้เลยนะผม เก่งใช้ได้ทั้ง3คนเลยเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับข่าวต้นเดือนเนาะ ข่าวสรุปกาชาต้นเดือนพฤศจิกายนปี 2566 นะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง GravitySoulReaper กันด้วยนะครับผม อาจจะพูดเสียง แบบดูหมดพลังหน่อยนะ เพราะผมช่วงนี้ทำงานหนักจัดเลยแทบไม่ได้นอนเลยนะ ผมก็ขออภัยในความ เสียงแบบนี้ด้วยนะ ผมก็ พยายามทำให้ มาให้ได้นะผม ส่วน ตู้นี้ผมคิดว่าผมไม่ น่าเปิด นะครับผม ไม่น่ามีเวลาเปิดด้วยนะ ก็ขอข้ามไปอีกตู้หนึ่งขออภัยจริงๆเลยนะผม ถ้ามันว่างผมก็น่าจะทำเปิดอยู่เนาะ เพราะว่าตู้นี้ก็น่าสนใจนะ ไม่เป็นไรผมก็ขอบคุณที่ติดตามกันอยู่นะผมก็ขอบคุณที่คนที่รับชมกันด้วยนะผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้กับผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปถัดไปนะ กลางเดือนเลยเนาะน่าจะกลางเดือนนะ ถ้าผมไม่ได้ลงคอนเทนต์อะไรเพิ่มแบบเกมอื่นๆเนาะไว้เจอกันนะผมสวัสดีครับ